แบรนด์ mami ภายใต้คอนเซปต์ Beauty from Earth to You สร้างปรากฏการณ์ความฟิน ดึงสองนักแสดงนำคู่จิ้นสุดฮอต พูห์กิตริน และพาเวลนเรศ จาก Pit Babe The Series ร่วมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ใหม่ mami Perfect Portrait Serum เซรั่มสุด perfect เพื่อผิวสวยสมบูรณ์แบบ และ mami Sunblue Day Cream ปกป้องผิวคุณจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี และแสงสีฟ้าทุกชนิด ในงาน mami Perfect Love with PoohPavel โดยมีแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน รวมไปถึงแฟนคลับผู้โชคดี หนึ่งร้อย ท่าน ร่วมสัมผัสประสบการณ์ความฟินกับ MAMIxPoohPavel Grand Opening and Press Conference Perfect Love with PoohPavel กิจกรรมสุดพิเศษที่มอบให้กับแฟนคลับผู้โชคดีตลอด สาม ชั่วโมงเต็ม หาซื้อผลิตภัณฑ์แบรนด์ mami ได้แล้วสาขา Center Point สยามสแควร์ เซ็นทรัลพระรามเก้า เซ็นทรัลเวสเกต ร้านบิวเทียม และ คิสคอนวี ดอท คอม ออนไลน์ Official ของแบรนด์ค่ะ
ก็วันนี้เป็น ฤกษ์ยามงามดี เปิดตัว <laughs> เปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะพรีเซนเตอร์ของ mami คู่ใหม่นะคะ ก็สำหรับคุณพาเวลก็จะเป็นตัวกันแดด Sunblue Day Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ แล้วก็ของคุณภูก็จะเป็นตัว Perfect Portrait Serum ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จากแบรนด์ mami เลยนี้เจอกันครั้งที่สองเนาะครั้งแรก
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
เราเจอกันตอนที่ไป shooting กันก็ทั้งสองท่านน่ารักมากค่ะแล้วก็
โอ้ ครับ
<laughs>
แล้วก็แบบทำเพราะวันนั้นที่ไป shooting กันเราเจอกันตั้งแต่เช้าเลยทั้งสองท่านก็แบบ
อ่า
professional มากๆแบบดูว่าง่วงแต่ว่าดูว่าง่วงแต่ว่า แต่ว่าเขาก็แบบ
ดูออกเลย
ก็แบบทำเต็มที่ก็รู้สึกว่าประทับใจค่ะ ก็ครั้งแรกเลยที่เจอเขาก็ได้มีโอกาสไปร่วมงาน อี พี หนึ่ง
อ่า
อืม first premiere
ก็เลยไป เห็นใช่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะสองคนนี้แบบหน้าตาน่ารักดูดีมาก แล้วก็มีกระแสตอบรับค่อนข้างดีค่ะ เพราะเห็นเห็นเขาสองคนอะติดเทรนด์ทวิตเตอร์บ่อยมาก แล้วก็เลยแบบน่าจะมานะคู่นี้ แล้วก็พอได้ได้เจออะค่ะ ก็รู้สึกว่า มีมีความตั้งใจทำงานและตัวเขาทั้งสองท่านนะคะก็มีความเหมาะสมที่แบบเหมาะกับสกินแคร์มากๆ เพราะว่าดูดูสะอาดดู clean แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้ดีก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ เป้าหมายก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เลย แล้วก็อยากจะลองขยายกลุ่มเป้าหมายดูด้วยให้เข้าถึงลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นอย่างตัวเซรั่มอะค่ะเราก่อนหน้านี้เราจะมีแยกเป็นสูตรๆเนาะสามสูตรสี่สูตร แล้วก็อย่างพอเป็นตัวใหม่อะค่ะ เราก็จะรวบรวมผลิตคุณสมบัติหลาย ๆ อย่างเข้ามาไว้ในขวดเดียวให้รู้สึกว่าใช้ได้รวดเร็วและได้ง่ายยิ่งขึ้น ก็อยากจะ กลุ่มเป้าหมายก็อยากจะให้เป็นกลุ่มลูกค้าที่รู้สึกว่า ดูแลตัวเองได้อย่างครบครันอาจจะเป็นวัยทำงานที่ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบอย่างนี้แล้วก็อย่างครีมกันแดดค่ะเป็นสิ่งที่เราต้องใช้อยู่แล้วแล้วก็เราก็ใส่บำรุงเข้าไปด้วยก็กลุ่มเป้าหมายก็อยากให้เขาเป็นกลุ่มทำงานนักศึกษาหรือแม้แต่น้องๆที่อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลตัวเองเท่าไหร่มีข้อจำกัดในด้านเวลาก็อยากจะโฟกัสกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
อย่างแรกเลยก็รู้สึกยินดีมากๆที่ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ mami นะครับ เพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของพวกเราด้วย เป็นงานเป็นเป็นงานที่ยิ่งใหญ่
โอ้เรียกได้ว่างานยิ่งใหญ่ครั้งแรก
<laughs> วันแรกเรา
<laughs> ตื่นเต้นมาก
เรายังพูดกันอยู่เลยว่าเออเราเราโชคดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับ คุณแพตตี้นะครับ แล้วก็เราเหมือนเป็นงานชิ้นใหญ่มากๆที่เราแบบได้รับโอกาสแล้วเป็นงานคู่
โอ้วันก่อนก่อนวันจะถ่ายนี่แทบจะนอนไม่หลับ
<laughs> ใช่ยังแชทคุยกันอยู่เลยว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไง เพราะว่านี่ก็ไม่เคย
<laughs> ไม่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ใช่แล้วนั่นแหละรู้สึกยินดีมากๆ แล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ที่เราใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้ว มันเป็นอะไรที่สามารถใช้ได้ไลฟ์สไตล์ tie-in ได้ตลอดครับ
ก็ของภูก็ โอ้ ของภูอย่างที่บอกก็คือตื่นเต้นแบบสุดๆ เพราะว่าเป็นแบบงานใหญ่ครั้งแรก แล้วก็ ยินดีมากๆที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ mami ครับ เป็นตัวเซรั่มก็อุ๊ยทดลองมาแล้วก็สุดยอดครับ เรียกได้ว่าผิว เต่งตึง ชุ่มชื้น
<laughs>
ฉ่ำแน่นอน
ก็หลังจากที่ได้เราประกาศลงในช่องทางโซเชียลก่อนเนาะก็มีแฟนๆของทั้งสองท่านนะคะก็มีการ support แล้วก็ engagement ดีมากแล้วก็มีแบบ interaction กับทางแบรนด์เยอะมากรู้สึกดีใจที่แบบเออเราเลือกเลือกถูกคู่แล้วเนาะเพราะว่าแฟนๆของทั้งสองท่านน่ารักมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จะมีกิจกรรม Line Up ตลอดทั้งปีเลย
อ่า
โอ้โห
โอเค
แน่นอนได้ให้ได้ให้แฟนๆได้
<laughs>
สนุกตลอดทั้งปี
ครับ
กับ mami และ PoohPavel เลยค่ะ ก็สามารถสั่งซื้อสินค้านะคะได้ที่หน้าร้านของเรานะคะเรามีสามสาขาที่ Center Point of Siam Square นะคะแล้วก็ที่พระรามเก้าแล้วก็ Central Westgate นะคะแล้วก็ช่องทางออนไลน์ช่องทางค่ะ Shopee Lazada ไลน์ Shopping แล้วก็เว็บไซต์ mamiscos dot com ค่ะ